กองทัพสิบวิญญาณ สัตว์ประหลาดเถาวัลย์ ก้าวลึกเข้าไปในป่าโบราณที่มืดมิด กองทัพสิบวิญญาณเคลื่อนตัวอย่างระมัดระวัง อากาศหนักอึ้งไปด้วยพลังงานที่ชั่วร้าย ไคเรน หัวหน้ากิลด์สัมผัสได้ถึงบางอย่างที่ผิดปกติ มือของเขาเริ่มมีประกายไฟจางๆ ขณะที่ซอเรนเดินนำหน้าอย่างไม่เกรงกลัว ทันใดนั้น พื้นดินก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เถาวัลย์ขนาดยักษ์ที่เต็มไปด้วยหนามผุดขึ้นมาจากพื้นดินอย่างรวดเร็ว มันบิดตัวและพุ่งเข้าโจมตี พวกเขาอย่างบ้าคลั่งราวกับงูยักษ์ที่หิวโหย เอลิส นักเวทพิษก้าวออกมา เธอยื่นมือออกไปเพื่อจะควบคุมพืชรอบตัว หยุด เธอออกคำสั่งแต่เถาวัลย์กลับต้านทานคำสั่งของเธอ มันมีพลังงานมืดสีม่วงแผ่ออกมา ทำให้การควบคุมของเธอไร้ผล เถาวัลย์พุ่งเข้าพันตัวสมาชิกหลายคนในทีม ซอเรน และฟีออร่า ตอบโต้อย่างรวดเร็ว ร่างของซอเรนถูกห่อหุ้มด้วยกระแสไฟฟ้าแรงสูง ขณะที่ฟีออร่าเรียกพายุลมที่ทรงพลังออกมา สายฟ้าผ่า ซอเรนตะโกน พร้อมปล่อยสายฟ้า วายุพิฆาต ฟีออร่าเสริมพลังลมของเธอ ทำให้สายฟ้าของซอเรนรุนแรงขึ้น การโจมตีร่วมกันของทั้งคู่ ตัดผ่านเถาวัลย์หนาอย่างง่ายดาย ปลดปล่อยเพื่อนร่วมทีมที่ถูกพันธนาการไว้ สัตว์ประหลาดเถาวัลย์คำรามด้วยความเจ็บปวด มันสะบัดกิ่งก้านอย่างบ้าคลั่งทีมตระหนักว่า พวกเขาต้องการมากกว่าแค่พลังโจมตีดิบๆ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องเรียกพลังที่แท้จริงของพวกเขาออกมา พลังจากพันธะที่พวกเขามีร่วมกับสัตว์คู่กาย ฟีนิกซ์ เผามัน ไคเรนออกคำสั่งนกฟีนิกซ์ ตัวน้อยส่งเสียงร้อง และกลายเป็นลูกไฟที่สว่างไสวพุ่งเข้าใส่เถาวัลย์ที่กำลังพันตัวไมเรน และเวเรนาอยู่มัน ไคเรนออกคำสั่งนกฟีนิกซ์ ตัวน้อยส่งเสียงร้อง และกลายเป็นลูกไฟที่สว่างไสวพุ่งเข้าใส่เถาวัลย์ที่กำลังพันตัวไมเรน และเวเรนาอยู่ ของนกฟีนิกซ์ไม่ใช่ไฟธรรมดา แต่มันคือพลังงานเวทมนต์บริสุทธิ์ มันเผาผลาญพลังงานมืดที่อยู่ภายในเถาวัลย์ทำให้มันเหี่ยวเฉา และกลายเป็นเถ้าถ่านในทันที ทีมได้รับการปลดปล่อย และพลังของสัตว์ประหลาดก็ลดลง สัตว์คู่กายตัวอื่นๆก็ปรากฏตัวออกมาเช่นกัน คราเคนตัวจิ๋วพ่นน้ำออกมาจากปาก ยูนิคอร์นตัวน้อย เขาเรืองแสงค้างคาวเงา ปล่อยเสียงกรีดร้อง และเหยี่ยววายุสร้างพายุหมุนทุกตัว ช่วยกันพลิกสถานการณ์การต่อสู้ ด้วยพลังที่รวมกัน กองทัพสิบวิญญาณ สามารถผลักดันสัตว์ประหลาดเถาวัลย์ได้สำเร็จ การต่อสู้ยังไม่จบลง แต่พวกเขาได้พิสูจน์แล้วว่า พันธะที่พวกเขามีร่วมกับสัตว์คู่กาย คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขา การต่อสู้เพื่อป่าแห่งนี้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น